Golden เติมเกมสามารถเติมเกมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เข้าไปที่ golden เติมเกม ดอท คอม เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้น เอาใจสาย gaming ปรับราคาลงลดยกแผงมีแพ็กเกจให้เลือกมากกว่า ห้าสิบ รายการและคูปองเข้าไวภายใน ห้า นาที คุ้มทุกเกม คุ้มทุกโปรโมชั่น ใครอยากเติมเกมไหนทักมาเลยที่ ไลน์ แอด Golden เติมเกม หรือว่าทางแฟนเพจเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆนะครับ หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม
ちにいくつ頭があろうと
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับ Riktor นะฮะจริงๆมีเพื่อนขอให้เล่น
全てを切るまで。
Riktor สาย damage มาค่อนข้างนานแล้ว แต่ว่าไม่มีโอกาสได้เล่นสักทีนะครับ ช่วงนี้เราก็อาจจะมีฮา มีสลับฮา มีสลับแบบว่าเกมตึงๆกันบ้างนะครับ แต่ถ้าใครแบบว่าอยากดูเกมตึงไปดูคลิปได้เลยนะครับส่วนพวกนี้จะเป็นแบบว่าไอเทมสอดถอดสมองนะครับ อืม แบบขำๆใน rank เนาะ ถือว่าใน rank ไม่น่าขำนะ
安保期のせいのために人々が
<laughs> วิเจ้าปูแต่ว่ากดจิวสองแล้วแบบว่า
望んだ
งัดหนึ่งแล้วงานครั้งที่สองครับ
Defeated an enemy.
ไอเทมพลังแฝงพลังแฝงเนี่ยจะเซตไว้เป็น Holy Thunder นะครับ ก็ จะเป็นงัดเดียวสำหรับริกเตอร์นะครับแรงๆนี่คือเซตไอเทมจาก TikTok เลยนะครับ อืมแต่ว่ารองเท้าเนี่ยอันสุดท้ายเขาจะเปลี่ยนรองเท้าไปเป็น damage อีกชิ้นหนึ่งนะครับ ประมาณนี้เลย
邪悪な心があると、
มายังไงครับเนี่ย
乗っ取られてしまうよ。
เราก็จะเดินไป เรื่อยเปื่อยสำหรับริกเตอร์ แรกๆก็ยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ แต่ว่าลองกาด damage ดูเอาไว้ last นะครับ last shot แล้วเราจะรวย สะบัดอยู่ในแม่น้ำสะบัดครับ มาแล้วเราก็หลบเลยครับ
よし。
เรื่องปกติครับป่าฟาร์มบูจบแดงเครื่องบนบนก็ต้องโดนก่อนแล้วเราก็เดินช้ากว่านะครับ เรื่องปกติ ใน patch นี้ในทุก patch เรียกว่าทุก season กูโดนตลอดนะช่วงนี้ ใครที่เคยบ่นว่า offlane โอ้โหอยู่คนเดียว หนึ่งต่อหนึ่งในเลนมันไม่มีต่อไปนะครับ
An enemy has been defeated.
มันไม่เคยมีด้วยซ้ำ มันเคยมีแหละ แต่นานไปแล้ว นานมาแล้ว
ヤマタノオロチにいくつ頭が
An ally has been defeated.
ไปไม่ทันเลยครับในวันนี้ โอ้โหไบรอนอยู่นี่ด้วย เปิดติงานเข้ามาก่อน รอ skill รอรีดาบรี โอ้โห
You have defeated an enemy.
กะผิดครับ เรางัดได้อยู่ตายอยู่
Been defeated.
ปิดคีร่าเลยครับคีร่าคีร่าวาตาชิวาสตา โอ้ย ขอได้ไหมอะอามาไนข้าจะรวย หาวิ่งแม่น้ำครับริคเตอร์ ทีแรกเขาเป็น Broken Spear นะครับ Broken Omni Arm ดาบแดงตามสูตรนะครับ
Enemy double kill.
いいぞ。
โรนเจาะร้อยด้วยนะเพื่อน เออผมผมก็ไม่รู้ตอนแรกครับว่าริคเตอร์มาเล่นสายแบบไหนที่แบบงัดเดียวมันตายสุดเป็นสายเจาะร้อยนะครับ
幸せな心があると、
แต่ว่าพวก item จะเป็นแบบห้อยคลีมาด้วยให้มันงัด
片言が怒られてしまう。
เพื่อติดคลีครั้งหนึ่งนะครับ ก็แรงแบบแรงโพดไปเลย
我が韓国の生の戦闘意欲がますます強くなってしまうな。
อาจจะมีเพื่อนที่มาถามว่าสำหรับ skill สองที่กดก่อนเนี่ยมันใช้ได้ไหมมันใช้ได้จริงครับมันแรงขึ้นเออไม่ใช่แค่ใช้กับพุ่มไม้ได้เท่านั้นนะครับใช้กับพื้นหญ้า พื้นดินพื้นน้ำใช้ได้หมดนะ skill สองแล้วก็หนึ่งไวๆอ่ะเออใช้ได้หมดนะฮะ ว่ากดปุ๊บงัดอย่างงี้ ปุ๊บตีธรรมดาตีเวลาเรา skill หนึ่งสองสองที
もう抜いている。
ได้ทีหนึ่งโอเค
An enemy has been defeated.
เร็วครับ คิดถึงริคเตอร์อุ้ย เฮ้ย เสีย flicker ครับจังหวะนี้ จังหวะนี้มันเอาสุดมันมี skill หนึ่งสองเพียหมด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 อันนี้หมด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 เลยหมดเลยเอ๋นั่นล่ะ แม่เป้าหมายชัดเจน มีไว้พุ่งชนจริงๆไอ้นี่กินเอ็มร้อยห้าสิบก่อนมานะชัวร์ ก่อนมาเล่นเกมนี่น่าจะโดบมา สักขวดหนึ่งอ่ะ
観保期のせいのために人々が殺し合っている。
อ่าประมาณนี้แต่ต้องกดไวๆนะฮะ
これが神の望んだ興行だとでも言うのか。
แบบไวจัดเลยอ่ะไม่งั้นมันจะไม่ติด damage ที่มาด้วย skill สองนะครับ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เคลียร์เหมือนเดิม
Defeated. Your team has destroyed
観保 期のせいは
โอเคเพื่อนได้เล่นกลางไบรอนอยู่พุ่มนี้ครับไม่ได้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 
に孤独をもたらした。何年もの傍らにいてくれたのは神だ。
ใจเย็นไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มจะซัดอย่างเดียวเลยไอ้หนุ่ม ไปก่อนที่ออนออมนี่อาร์มนะครับ
ヤマタノオロチにいくつ頭があろうと、すべてを切るのだ。
วิ่งลงกลางไป ยังไงครับหนึ่งต่อหนึ่งโอ้ยมวยครับเอาเรื่อง รอมาดักที่ buff แดงครับคีราแต่ว่าอาจจะยากหน่อยสำหรับตัวนี้
俺は通りすがりの武士に過ぎないがな。
เข้าหนึ่งจังหวะงัดอ้าวเรียบร้อย <laughs> เพื่อนเสิร์ฟมาสไลด์แบบนี้ ขอแค่ป้อนเข้าปากเราขอรอแค่เคี้ยวครับ นี่แม่น้ำก็ได้นะ แต่ใบรอบเป็นตัวมันถึกว่ะ ไม่ไหวไม่ไหว ถ้าเป็นปกติแล้วไบรอนมันก็จะพวกต่อยริกเตอร์เลยมันก็จะแรงหน่อยนะฮะ ริกเตอร์ปกติที่เราออกเป็นสายเกาะไฟ สายนู่นสายนี่ให้มันแทงใช่ไหมไอ้ไบรอนก็ไม่ได้กลัวเออมัน skill หนึ่งดูดเลือด ulti ใช้เกราะอะไรอย่างงี้ เอาดิ ออกครับ อืมฟิกมาเอา โดน shutdown ไปครับในจังหวะนี้สามพันเจ็ดกับสี่พันหนึ่งอู้มันไปเอาเงินมาจากไหนวะสจวต
ヤマタノオロチにいくつ頭があろうと、全てを切るまで。
ไม่รู้อะรอ รอเล่นเนี้ยรอเล่น อ่าลิงก์ออกหน่อยเพื่อนเจ็บจัด เข้าตัวหน้า เอ๊ลาดครับผมได้ออฟนิอาร์มาเลย ไบรอนอ่ะเพื่อนเอาเปล่าสองลูกหนึ่งสองลูกหนึ่งแล้วกดอันติไปแล้วกดอันติไปแล้วกดกดตีแล้วกดตีแล้ว นั่นแน่ มาเพื่อน ด่วนๆเลย skill หนึ่งเรารีแล้วตึ๊บ ไม่ ไม่ได้ครับ ว่าวด้วยว่าวอย่างนี้ถอยเลยครับ เพื่อนเคลียร์เลนไปต่อมาเดี๋ยวเราจะออกเป็นดาบแดงแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวรอหาดักจังหวะสองดีกว่า เฮ้ย ตัวไล่นี่
Super creep ถูกส่ง
โอ้เช็คด้วย
の力よ。
เดินออกเลยครับจวดมา แต่ว่าขอโทษเด้ออามาไน จังหวะนี้ฉันจะ ยังยังยังไม่สวน ถอยก่อนดีกว่าครับดูท่าดูทรงไม่ค่อยดีครับ ดูทรงไม่ค่อยดีแต่ว่าเปิดแล้วอือหือ กดสองไปก่อนเดี๋ยวเราลองงัดนะครับสองหนึ่งสองแล้วหนึ่งสองไวๆฟิกเกอร์งัดด้วย งัด อือหือ
ถูกโจมตี
เทพ ครับ
Ally has been defeated.
ผมมีฮิวว่า ไม่น่าตายปะ รอครับรอรอรอโอเค ช้าไป ช้าไปช้าไปช้าไป ไม่ถึงเนี่ย แต่ว่าหนึ่งแบบนี้โอ้โหมันไปตีป้อมมาน้อง
Destroyed a tower. An enemy has been defeated.
รอครับสอง งัด
Team has destroyed
โอ้โหสองทีโจ๊กเกอร์มันถึงจังหวะเพื่อน สิบห้าแล้ว
Ally has been defeated.
มาดิ โอเค
ดีมาก
มันถึกเว้ยมันถึกมันถึกมันถึกถึกจัดเลย
のために人々が
ดาบแดงขาดอีกเท่าไหร่วะ
これが神の
เจ็ดร้อยมั้งเออเจ็ดร้อยโก แต่ว่าเคลียร์เสร็จมาเรารอดักซ้ายขวาไปรอดเดินมาขวา ถ้าในตามทีทีแล้วไม่ไปฟาร์มต่อ ก็มาเลนตรง อติสองงัด งัด แต่ยังไม่ค่อยแรงถึงใจเท่าไหร่ครับ ต้องรอได้ดาบแดงจริงๆ
和の刀で浄化してやろう。
แต่ก็ล่วงครับผม โดนดักแบบนี้ครึ่งหลอดครับ นะตอนนี้การันตีครึ่งหลอดคือตาย การันตีครึ่งหลอดคือตายนะครับ อือหือการันตีครึ่งหลอดคือตาย แล้วเราได้ดาบแดงเรามาด้วยครับ บอกเลยว่ามีเสี่ยวซาบซ่าน
力よ。
เขตใน TikTok นะครับ หลังจากที่เขาเซตดาบแดงแล้ว เขาจะไปเอาในตัวของ อ่าพวกอิฟิคลอนะครับอิฟิคลอ อันนี้เซตตามเขาเลยนะ
俺は通りすがりの武士に過ぎないがな。
อิฟิคลอนะครับ ตีเดี๋ยวเพื่อน เดี๋ยวมันเคลียร์กลาง เดี๋ยว wave ไอ้ขึ้นมา เออ ถอยครับ ตอนนี้ไม่มีทำแล้วครับเวทป่าเหมือนเดิม สองงัด เฮ้ย
邪悪な心があると、完膚のせいに体ごと乗っ取られてしまうぞ。
ไปเรารีบไปฟาร์มของกันดีกว่าครับ รอนี่รอ วิซ้ายยังไงโอ้ยเดี๋ยวแถวนี้แล้วกันแถวนี้แถวนี้ คีร่ามาคีร่ามาคีร่ามาขอ ไม่ต้องกดสองครับจังหวะนี้งัดเดียวพอ
魂は
ครึ่งหลอดการันตีงัดเดียว อันนี้แบบเรามีดาบแดงแล้วนะเพื่อนๆถ้าแบบครึ่งหลอดอยู่แล้วเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยมันจะติด passive ดาบแดงนะครับ ถ้าเราตีแรงขึ้นนั่นแหละ ก็รอเลยครับคราวนี้เราก็จะออกล่าแล้ว กลายเป็นราชาราชารัติการแล้วออกล่า
過ぎないがな。
ยามค่ำคืน ยามราตรี ลงล่างกระโดดช็อกเข้ามาครับ รอดไหมยังรอดอยู่นะสจวตยิง skill หนึ่งน่าจะพลาด แต่ว่าโดนดักแบบ อือหือ จ้วง
お前を鈍くさせる。
ยกจ้วงแทงเนี่ยแบบนี้มันฟอเรนติโนละ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับ ตายหมดจังหวะนี้ เป็นสีสวย
もう抜いている。
นี่ ถึงใจครับถึงใจจริง
刀はもう抜いている。
คือแรงครับปกติริกเตอร์ต้องสายแทงให้เพื่อนใช่ไหม
本気の力よ。
เพื่อนทำ damage อะไรอย่างงี้ไม่ต้องครับล้วงเองได้ ล้วงสุดด้วย จ้าเพื่อน เจ็ดสิบสี่มันจะหาย
邪悪な心があると、完膚のせいに。
体ごと乗っ取られてしまう。
ในคลีครับ นี่ผมตอนแรกผมก็ว่าจะไปเอาเป็น อีฟิคอร์แล้วก็คลีไปเลยครับ คลีไปเลย
我が艦補機の性の戦闘意欲がますます強くなって
หลังจากอีฟิคอร์แล้วนะครับมันจะไปเป็นขายรองเท้าทิ้ง
な。
เออขายรองเท้าทิ้งแล้วเล่นเป็นเซต เจาะเหลือง มาเจาะอีกชิ้นหนึ่งนะครับคราวนี้เราก็จะแบบว่าซันเปรี้ยงหายเปรี้ยงหายเปรี้ยงหายนะครับ
刀はもう抜いている。
แต่ว่ายังยังไม่มีโอกาสได้ดักแบบงัดเดียวดักงัดเดียวตายนะครับ ตอนนี้ก็หาแบบ แดดไปเรื่อยแดดก็ตายแดดก็ตายแดดก็ตาย
ヤマタノオロチにいくつ頭があろうと、
มานะครับชิ้นสุดท้ายอีฟิคลอเหลือแค่เราขายรองเท้าทิ้งไปเป็นเจาะเหลืองนะครับ แต่ว่าประมาณนี้ผมคิดว่าประมาณ
艦補機のせいは人々に孤独をもたらした。
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ ของประมาณนี้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าตัวบางน่าจะตายครับ อืมแบบว่า วิล่าอะไรอย่างงี้นะ แต่เขาไม่ออกจากป้อมมาแล้วนะครับ
刀はもう抜いている。
อืม
汚れた魂、
อันนี้ skill หลบมันเยอะ
この和の刀で浄化してやろう。
<laughs> skill หลบมันเยอะ น่าจะประมาณ แปดสิบแบบเพื่อนๆ แต่ตอนนี้เขาไม่ออกจากป้อมมาแล้ว มันก็ค่อนข้างกลัวแล้วนะครับเขาต้อง มีการการวงการเวสสิบห้าทีปุ๊บเขาก็จะเล่น safe กันขึ้นแล้วมันก็จะจะดักฆ่า ยากขึ้น ต้องมาฆ่าในตอน fight ห้าแทนนะครับ นี่ไง
俺は通りすがりの武士に過ぎないがな。
นี่ไง ขอดีเลยเพื่อน ติสอง งัด เชี่ยงัดเบ้า งัดได้อยู่แต่ว่า มันไม่เต็มข้อ โอ้โหไฟท้าย เรียบร้อยครับ เราเป็นตัวเปิดก่อน แต่โจทย์มันถึกจริงว่ะ
刀はもう抜いている。
ประมาณนี้ครับประมาณนี้ก็รอไปเล่นกันดูนะครับ มันจะมีคลิปก่อนที่เล่นเป็นสายนี้เหมือนกันนะงัดเดียวตายเหมือนกันนะ แต่ว่ารองเท้าผมขายทิ้งนะครับกลายเป็นเจาะสองเจาะ
艦補機のせいのために人々が神よ。
ช่วยด้วย โอเค
An enemy has been defeated.
อืม เราจะช่วยตีดีกว่า โอเค เฮ้ย เราตีแรงจัดเลยอ่ะ โอเค ไอ้สามตัวมึงไม่ตีทีวะหรือก็ตบแม่ง ประมาณนี้ฮะก็อาจจะไม่มีช็อตที่ มันทางเดียวปุ๊บตายนะครับ แต่ว่าประมาณ แปดสิบ ได้ ถ้าเซต item ประมาณนี้ แปดสิบ ได้ครับตาย เออ ขายรองเท้าทิ้งก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตายชัวร์ๆนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับริคเตอร์สายแรงใน TikTok นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาท่านไปก่อน สวัสดีครับผม